คุณสุมนทิพย์ สกุลสุวรรณ ประธานคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 1 ชั้น 3 อาคารคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการขอความอนุเคราะห์งบประมาณ เพื่อจัดโครงการเปิดประสบการณ์ภาษาและวัฒนธรรม ณ ประเทศสิงคโปร์ การพิจารณาการขอความอนุเคราะห์เงินโบนัสตามโครงการกองทุนสวัสดิการบุคลากรโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และการพิจารณาการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารสมาคม ที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง 2 ปี โอกาสนี้ได้มีการมอบของที่ระลึกแสดงความยินดี แก่อาจารย์ดร.เนติเฉลยวาเรศ ในโอกาสเข้ารับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้วย